สวัสดีค่ะทุกคนพามาดูต้นผักนะคะ ต้นแคลนะคะ ผักแคลเพิ่งลงได้อาทิตย์เดียว อาทิตย์ไหม10 กว่าวันแหละอะ10 กว่าวัน ก่อนกลับบ้านสงกรานต์นะคะเนี่ยต้นผักแคล แคลไดโน อันนี้แคลม่วงนะคะ แคลม่วง แคลใบหยิกอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้มันร้อนอะตัวเอง ร้อนอะทุกคน เนี่ยมันร้อน สลัดรอบก่อนเก็บไปกินแล้วนะคะ อันนี้เหลือสลัด สลัดอะไร สลัดสีแดงเรียกอะไรอะ ปลูกกินเองนะคะ ผักปลอดสารนะทุกคน กลับบ้านมาไปหลายวัน ก็จะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึง เพิ่งรดน้ำเพิ่งฟื้นค่ะ แตนแตน ผักบุ้งค่ะ พอได้ผัดอยู่นะ แต่ว่า ตอนกลับบ้านรองน้ำเอาไว้ เต็มเลยค่ะ กลับมามันแห้งหมดเลยน้ำอ่ะ มันร้อนมาก ยังดีที่ไม่ตายนะคะ ยังพอได้เก็บกินบ้าง ผักชีในกระถาง นี่ค่ะ ผักชีในกระถาง พอได้กินอยู่นะ ปลูกเล่นๆก็พอได้กินอยู่นะคะเนี่ย พอได้เก็บกินอยู่นะ นี่ตังโอค่ะ ตังโอ ผักขึ้นช่าย ตรงนี้น้ำแห้งหมดเลยอะ่ะ เมื่อวานมันเบะออกเนี้ย เบะออกเนี้ย เหี่ยวหมดเลย เพิ่งรดน้ำแล้วฟื้นขึ้นมา เนี่ยค่ะ ก่อนกลับบ้านเอาใส่ถาด รองน้ำเอาไว้ พอได้เก็บกินนะคะทุกคน เวลาเราจะใช้อ่ะ เราไม่ต้องไปตลาด แล้วก็ เราเก็บกินนิดเดียวเนาะ แค่พอคาบ กับข้าวเราที่เรากินอ่ะ ดูแลรดน้ำไปก็พอได้เก็บกินเรื่อยๆ ก็พอประหยัดได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็กลัวว่ามันจะตายเพราะมันร้อนมาก เนี่ยมันเหี่ยว แต่น่าจะเริ่มฟื้นแล้วแหละ นี่ค่ะ ผักชีไปเรื่อยก็พอได้เก็บอยู่ ยังไม่ได้กวาดใบไม้เลย เมื่อวานโหระพาแห้งเลย นี่รดน้ำแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาเม็ดมันไว้นะคะ รอบนี้ไม่ตัดดอกเก็บเม็ดไว้เดี๋ยวเพาะพันธุ์ใหม่ อันนี้ แมงลัก มีแค่ 2-3 ต้นนี้ก็เหลือกินแล้วค่ะ อยู่นู่นอีกนั่นแมงลัก เนี่ยมีแค่นี้ก็เหลือกินแล้ว จะกินจะแกงก็มาเก็บเอาได้เนี่ยค่ะ ใกล้ๆบ้านเรา อยากมีพื้นที่เยอะๆชอบปลูก ชอบปลูกมากนี่ก็พอได้กินแล้ว สาระแหน่ก็มีกินทั้งปีเลยเนี่ยค่ะ เด็ดเด็ดปลูกก็พอได้กิน กะเพรา ปลูกใส่คุถังไว้นะคะ ปลูกถังเจาะรูไว้ ก็พอได้กินนะแต่ว่าผัดกะเพราบ่อย ผัดกะเพราบ่อย ยอดก็เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่งไม่ทันค่ะ โอเค เดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ